สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ตอนเช้าฝนตกพรำๆครับ ฝนตกมาทั้งคืนถึงเช้าเลยครับวันนี้ บรรยากาศบริเวณแม่น้ำลำปาวของเราครับ พามาชมบรรยากาศที่สดชื่นกับ ละอองฝนปล่อยๆลงมาครับ นอนที่นี่ทั้งคืนแล้วครับคืนนี้ นี่คือบริเวณโดยรอบ สถานที่ทำมาหากินครับ ยกสะดุ้งเมื่อคืนนี้แทบไม่ได้ยกเลยครับฝนตกทั้งตกทั้งลมทั้งคืนเลย นี่คือเพิงพักของเรานะครับ ดูยอดไม้ครับลมแรงมากเลยเช้านี้ ทำให้เกิด กับปัญหาในการยกสะดุ้งของเรามาก พาชมบรรยากาศทั่วไปครับ สำหรับคนเมืองก็เข้ามาชมได้นะครับบรรยากาศ ริมแม่น้ำลำปาว เขียวขจีครับหน้านี้หน้าฝน หน้าแล้งก็จะเป็นคนละสีครับ สายน้ำที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตาครับ นี่ก็จะไหลจากหนองหาน ผ่านมากุมภาวาปีครับ ผ่านมาตำบลท่าลี่ไปยังนู่นแหละครับกาฬสินธุ์เขื่อนน้ำลำปาวของเรานู่นแหละครับ เป็นแม่น้ำที่ทำมาหากินตลอดทั้งปีทั้งชาติเลยครับ หน้าแล้งก็จะ ลงข่าย จับปลากัน หน้าน้ำก็จับปลายกสะดุ้ง ยกยอกันนะครับ พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามให้หน่อยนะครับ พงศ์คนบ้านนาครับ channel สวยงามไหมครับเพื่อนๆครับ กับธรรมชาติสองฝั่งแม่น้ำ ให้ภาพบรรยายความสวยงามนะครับ พูดไม่ค่อยเก่งสำหรับมือใหม่อย่างพวกเรา ผมกำลังหัดทำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่คือสองฝั่งแม่น้ำลำปาวของเรา วิวสวยอันสวยงามครับผม ลมยังแรงอยู่เลยครับ เช้ามานี่ เมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืน เลยไม่ได้ยกยอเลย ยกสะดุ้งสะดุ้ง หาอยู่หากินตามภาษาครับ คนบ้านเรา หน้าแล้งก็ทำมาหากินรับจ้างทั่วไป หน้าฝนก็หาปูหาปลา ก็นี่คือเพิงพักของเราครับ ทำเพื่อบังแดด บังฝน นอนค้างคืนครับผม คือแม่น้ำลำปาว เป็นสายหล่อเลี้ยงชีพของชาวกุมภวาปี ชาวมหาสารคาม จังหวัด ชาวกาฬสินธุ์ครับ เขื่อนลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ สวยงามไหมครับ เสียงลมครับ เสียงลม เสียงดังเลย ลมมันแรง ลมมันแรง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกๆ คน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พง channel ครับ หรือพงศ์คนบ้านนาครับผม มือใหม่หัดทำครับ ฝากเพื่อนๆ ด้วยนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ